จุดที่เราจะจัดการกับอวิชชานะมันมีที่ผัสสะกับเวทนา ผัสสะเนี่ยมันก็คือมันต้องมีอายตนะภายในก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ สัมผัสกับอายตนะภายนอกคือ รูป เสียง กลิ่นรสสัมผัสแล้วก็แล้วก็สิ่งที่ใจนึกคิดนะแต่นี้พอผัสสะเนี่ย เรายังไม่ทำอะไรกับมันพอมีผัสสะปั๊บเราก็เฉยถูกไหม มันก็จะ สัญญาก็จะทำงานจนกระทั่งเราเกิดความรู้สึก เวทนา เวทนาก็จะมีความสุข ความทุกข์หรือเฉยๆ ถ้าเรา ปล่อยอารมณ์ไปอีก ไอ้ตัวสังขารเข้ามาปรุงแต่งทำให้เกิดความโลภความโกรธ กลายเป็นตัณหา แล้วก็ไปอุปทาน แต่วิชานี้เนี่ยนะวิชาอริยสัจสี่เนี่ยเขาให้วางอุเบกขาถ้าเราวางอุเบกขา เราจะเห็นไตรลักษณ์ไตรลักษณ์แปลว่าอะไร ก็คือเราจะเห็น สิ่งที่เกิดขึ้นคือ อนิจจังทุกขังและก็อนัตตา นะ มันจะเกิดขึ้นเราจะเห็นไตรลักษณ์แล้วต้องเห็นบ่อยๆเห็นบ่อยๆเมื่อเห็นบ่อยๆอวิชชาจะถูกทำลายเพราะอวิชชามันไม่รู้จักไตรลักษณ์ อันนี้คือเราต้องรู้จักอวิชชาก่อนอวิชชาหนึ่งไม่รู้จักอริยสัจสี่ไม่รู้จักทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ไม่รู้จักไตรลักษณ์ คืออนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วมันก็ยึดมั่นในขันธ์ห้าเพราะไอ้สามตัวนี้เนี่ย เราจะต้องรู้ว่ามันมีคุณสมบัติแบบนี้เราจะทำลายมันยังไง